คือจริงๆไม่ใช่เรา
พูด
โคตร
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ หลังจากเลิกทำ YouTube ไปครึ่งปีเกิดอะไรขึ้นกับเราว่างใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้รู้สึกไงบ้างตอนนี้
รู้สึกรู้สึกพูดไม่ถูกรู้สึกทำตัวไม่ถูกรู้สึกแบบไม่กล้าแม้แต่จะมองกล้องรู้สึกเขินรู้สึกแบบโอเคอาจจะต้อง โอ๊ยพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
พูดไปเลยแบบ
เหมือนช่วงชีวิตมันเปลี่ยนไปอ่ะความสุขใหม่ของชีวิตมันก็คือมันอีกรูปแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่โกรธเลยนะถ้าคนดูจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมมันไม่สนุกเหมือนเดิมคือเราเข้าใจแต่ถ้าดูแล้วรู้สึกว่าแบบสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอสิ่งที่เราอยากจะสื่อมันสร้างประโยชน์หรือสร้างทำให้คนคนนึงมีความคิดในมุมที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนได้มากขึ้นแค่หนึ่งคนน่ะได้โปรดบอกเราเราจะรู้สึก
อืม กำลังจะพูด ดีใจ
happy แล้วก็มีกำลังใจมากๆเราคิดถึงและเราก็รู้สึกว่าที่ผ่านไปหกเดือนเราเจออะไรเยอะมากๆก็เลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนฟังแค่นั้นแหละ คือมันมันฉันเริ่มทำ social detox มาสองวันแล้วใช่ปะแล้วรู้เลยว่าเฮ้ยฉันกลายเป็นโรคสมาธิสั้นไปแล้วแค่คิดดูดิเราอะเริ่มเล่นโซเชียลอะตั้งแต่มี เอ็ม เอส เอ็น แล้วก็ High Five ต่อมาด้วย
อืม
Facebook Facebook แล้วก็ ไอ จี YouTube แล้วก็ TikTok คือตั้งแต่อายุ สิบสามอะเคยชินกับการใช้ชีวิตแบบมีโซเชียลไปแล้วเลยอะสำหรับโมนะตอนนี้โมอายุยี่สิบเก้าก็เลยคิดว่าแบบขนาดร่างกายเรายังต้องดีท็อกซ์บ้างเลยเรายังต้องแบบนั่งสมาธิบ้างหน้าเรายังต้องล้าง
หน้าเรา
makeup บ้างแล้วทำไมเราไม่หยุดเล่นโซเชียลบ้างสักนิดนึงคือเห็นชัดมากเลยว่าหกเดือนที่ผ่านมาที่เราแบบหยุดทำ YouTube ไปแล้วก็แบบเล่นโซเชียลน้อยลงอ่ะแกฉันกลายเป็น introvert
โทษ
ฉันกลับมาเป็น introvert จากที่ตอนมหาลัยเป็น introvert แล้วพอทำ YouTube แล้วกลายเป็น extrovert แล้วพอหยุดทำ
เออ
YouTube ไปหกเดือนโมมาเป็น introvert อีกรอบนึงสังเกตว่าแบบออกไปข้างนอกกับคนน้อยลงแล้วก็ไม่ชอบไปที่ที่คนเยอะๆทุกครั้งที่ไปที่ที่คนเยอะๆเรายังสามารถคุยกับเขาได้ปกตินะแต่พอฉันกลับมาบ้านมาฉันแบบแบบ
เหมือนดูดพลังงานไปหมดแล้ว
ใช่
ความแตกต่างคือคนที่เป็น extrovert อะถ้าไปเจอคนเยอะๆอะเขาจะรู้สึกว่ามันมีพลัง
ชาร์จพลังใช่
เออแต่ถ้าเป็น introvert อะถ้าไปเจอคนเยอะๆมันจะรู้สึกหมดพลังแต่ถ้าได้อยู่คนเดียวมากขึ้นจะรู้สึกว่ามีพลัง
ใช่แต่ไม่ได้แปลว่าเจอคนอื่นไม่ได้นะ
ใช่
ฉันสามารถเจอคนอื่นได้คิดถึงเพื่อนๆเหมือนเดิมหัวเราะยิ้มแย้มเวลาอยู่กับเพื่อนๆเออแต่แค่กับ
แต่รูปแบบของพลังงานร่างกายมันกลายเป็น
มันแตกต่างกันใช่ขนม
คลิปนี้ก็จะเป็นเล่าไป
ขนมปังมาเสิร์ฟแต่เรายังไม่กินเพราะอะไรคะ
กูโคตรสไปครับ
ถูกต้องค่ะ glucose spike คือภาษาไทยคือภาวะน้ำตาลเหวี่ยงคนเราเนี่ยความหิว
ไม่ใน YouTube พูดได้ไม่ชิน
อย่างเช่นสิ่งนี้ ที่ฉันสั่งมาข้าวเหนียวร้อนๆสเต็กเนื้อ grill ย่างจิ้มแจ่วและใบผัก
เออ เออ
แต่รอคำแค่นี้ เรียกว่าลองพื้นก่อน
ลองมือ
ถ้ามันยากเกินก็นิดนึง
อ่ะจิ้มนิดนึง
ตรงนี้ตกลงถ่ายคลิปอะไรวะเนี่ย
อืม ครับคลิปกิน
ทำกิน
เผื่อคนอื่นคิดถึงเนี่ย มามากินค่ะ
แค่ว่าคนจะงงฉันมากถ้ามาเจอฉันวันเนี้ย
อาจจะงงนิดนึง
คือผมเปลี่ยนหน้าเปลี่ยน
สไตล์เปลี่ยน
เอามาช่วยกันดูว่าคลิปนี้โมเปลี่ยนไปมากแค่ไหน ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยโมอยู่กับตัวเองมาเยอะโมอาจจะไม่ค่อยรู้ตัวเองเท่าไหร่
<laughs> ไม่ต้องพูดอย่างเงี้ยพูดไปได้
อืม
จูซี่มาก
จุยซี่มากมึงกูรู้แล้วที่รู้สึกประหลาดคืออะไร
อืม
ถ่ายคลิป YouTube แต่ได้กินของร้อน มันร้อน คือรู้สึกประหลาดใจแบบเหมือนมันแบบมัน recall
นี่ปกติกูต้องกินแล้วมันต้องเย็น
มัน recall ถึงอะไรบางอย่างนิดนึงแล้วมันเออวันนี้ได้กินไก่ร้อนแล้ว
แต่คนอาจจะไม่รู้
เวลาถ่ายคลิปกินอะถ้าไม่ได้ถ่ายพวกของหมูกระทะชาบูอะโอกาสที่ได้กินของร้อนคือยากมาก
กว่าอาหารจะเสิร์ฟกว่าจะเซตแสงเซตกล้องเซตเสียงกว่าจะถ่าย insert เจาะไข่แดงสวยๆก่อนโอเคเดี๋ยวถ่ายปกนิดนึงเพราะว่าไม่มีอาหารเดี๋ยวถ่ายปกไม่ได้ถ่ายปกก่อนถ่ายปกเสร็จปุ๊บเช็ครูปสวยนะสวยอ่าโอเค
ถึงเวลากินละ
ค่อยกิน
เย็น อันนี้เพิ่งออกมาจากตู้เย็นปะ ไม่ไปอ่ะพี่ ไปพี่ไปอ่ะพี่หน่อยไม่ไป เอาใหม่
อันนี้คือรู้เลยนะถ้ามีจานคว่ำมาอยู่อย่างเงี้ยกับยูทูบเบอร์อะ คือ
ขาตั้งกล้องจำเป็น
รู้เลยเป็นขาตั้งกล้องจำเป็นเจ้า
ส่งรายการ ห้าสิบห้า บาทค่ะ
เฮ้ยคนเลี้ยงเหรอครับ สวัสดีครับ
ลูกค้ารับออได้ด้านซ้ายมือนะคะ
ขอบคุณค่ะ ฉันเดินจาก เอ็มควอเทีย มา เอ็มสเฟียร์ เพราะว่าอยากกินไอติมวันนี้มากเพราะถ้าแบบซื้อเป็นชิมชิมมาคำละห้าบาทเป็นแบบตักตักใช่ไหมถ้วยหนึ่งอ่ะตักได้หกรสชาติแล้วแบบราคามันน่ารักมากแล้วรสชาติก็แบบดีมากแล้วมันก็กินกินแบบโมเป็นคนชอบกินแบบยุกยิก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 
สามสิบ กินจุบจิบ
แบบกินข้าวเสร็จทุกมื้อต้องกินของหวานต่อและชอบกินของหวานมากกว่าหนึ่งประเภทนี่คือเหมาะมาก
เออ <laughs>
ฉันสั่งห้ารสเธอสั่งหกรสมังคุด แล้วไปไหนต่อ
ไปเกียร์ปะ ผมจะไปเกียร์
งั้นคือคลิปนี้คือเกี่ยวกับอะไรอะ
อัปเดตชีวิต
อัปเดตชีวิตแบบตะลุยกินไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเออว่ะนี่เราก็ยังมีความเหมือนเดิมอยู่นะ
อย่างให้สังเกตดูจนจบคลิปว่ามีอะไรบ้างที่โมเปลี่ยนไปแล้วอะไรบ้างที่โมเหมือนเดิม
กินไปกี่ร้าน
ช่วยบอกหน่อยโมอยากรู้เหมือนกัน
เออ
หลังน่ะ จริงๆแล้วโมว่าการทำ social detox คืออย่างหนึ่งที่เป็นแรงกระตุ้นให้โมรู้สึกว่าเราอยากกลับมาทำ YouTube อีกครั้งหนึ่งเว้ยอะลองคิดภาพตามนะ ปกติถ้าเพื่อนๆแบบไปทำงานมาไปอะไรอย่างงี้มาใช่ปะแล้วพอกลับถึงบ้านหรือกลับถึงที่พักตัวเองอะสิ่งแรกที่เราจะทำก็คืออะทักทายคนที่บ้าน พอทักทายเสร็จปุ๊บวางกระเป๋านั่งที่โซฟา แล้วเราก็จะหยิบโทรศัพท์เราขึ้นมาถ่าย feed เช็คอัปเดตข่าวสารดูแฮชแท็กช่วงนี้ข่าวอะไรมาติดตามข่าวอย่างเงี้ย แต่พอวันนี้โมมาลองทำเป็น social detox พอกลับห้องมาปุ๊บวางกระเป๋าเสร็จปุ๊บเนี่ยเดินเข้ามาล้างหน้าเลยโดยที่แบบ ปกติคือจะอู้มากนะกว่าจะยอมล้างหน้านี่คือจะต้องนั่งอู้สักชั่วโมงสองชั่วโมงนี่คือเดินเข้ามาล้างหน้าเลยเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้ว แล้วก็เลยแบบณ moment เนี้ยที่เรารู้สึกว่าเราว่างขึ้นมากๆมันเลยทำให้โมอะหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย YouTube อีกครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าที่ผ่านมาที่เราบอกว่าเราแบบยุ่งเหยิงมากเพราะเราไม่ชินกับการที่ได้ลองใช้ชีวิตแบบไม่มีโซเชียลมีเดียมึงก็ว่างขึ้นเยอะเลยอะเพื่อนโอ้ยเย้ยใช้ตั้งแต่สูตรนิ่งตั้งแต่ประมาณเดือนห้าใช้ยันตอนนี้ใช้หมดไปน่าจะเกินยี่สิบหลอดแล้วอะจริงแล้วก็ใช้แค่อันนี้แล้วก็หน้าก็คือแบบไม่อยากพูดเยอะต้องรอดูฉันขอสาบานและพูดด้วยความสัตย์จริงว่าใช้แค่ครีมตัวนี้ตัวเดียวต่อเนื่องกันมาตั้งแต่เดือนห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบห้าเดือนเต็มไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยไม่ได้มาร์กหน้าด้วยไม่ได้ไปฉีดผิวไม่ได้ไปอะไรเลยนี่พูดความจริงสัตย์จริงอืมคือมันมันดีจริง
ฮัลโหล
ทำอะไรอยู่
ดูขโมยดวงอยู่ อย่าดูนะผลกระแสวันนี้
โอ้
ห้ามดู
โอเค
ทำไม
ก็
คิดถึงพ่อว่าอะไรหรอ
คิดถึงพ่อเลยโทรเลยโทรมาหา
เย้ จะให้ทำอะไรอีก
ไม่มี กำลังจะเล่น The Sims ก่อนนอน การเล่นเกม The Sims ของฉันเนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าฉันเนี่ยเล่นเกม The Sims เพื่อการได้แต่งห้อง <laughs> ไม่ได้เล่น The Sims นั้นเพื่อแบบว่าจะเล่น The Sims แต่ว่าอยากเล่น The Sims เพราะว่าอยากแต่งห้อง นี่จ้า คือถ้าดูเนี่ยระดับของนางเนี่ยคือแย่มากๆแล้วนะ แต่ว่านางยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเพราะว่าฉันแต่งห้อง ถามว่านี่คือแต่งห้องอะไร เพราะว่ากำลังคิดว่าจะ renovate คอนโดของตัวเอง แล้วกำลังหาไอเดียอยู่ อุ้ยชีเป็นไรอะชีแย่มากๆแล้วชีปวดฉี่ ฉันยังไม่ได้สร้างห้องน้ำไง มันยังไม่ถึง process นั้นไง ฉันก็เลย เออเออเออทำห้องน้ำให้ก็ได้ ตรงนี้คือใครไม่อยากดูโมสร้างบ้านนี่คือสามารถแบบ skip fast forward ไปได้เลยนะคะ มีความติดกับความเคยชินว่าแบบเวลาถ่าย YouTube ต้องพูดอะไรตลอดเวลา จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นก็ได้ปะ เราก็อยู่เงียบๆบ้างก็ได้ใช่ปะ โอเคงั้นเราจะเริ่มลองอยู่เงียบดูนะคะ ทดสอบกันดูนะทุกคน หนึ่งสองสามไป เอาหาไฟหายไปไหนวะ อ้าวติดไฟไปแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมอ่ะ เล่น The Sims ต้องมี Motherload เท่านั้น ไม่มี Motherload คือไม่รู้จะเล่นทำไมไม่สนุก ถ้าแบบใครบังคับว่าแบบ เฮ้ยแน่จริงลองเล่น The Sims แบบไม่ใช่ Motherload ดูสิ ฉันจะบอกตรงนี้เลยว่าฉันไม่แน่จริง ไม่งั้นมันไม่สะใจอ่ะ มันแบบ The Sims มันไม่ต้องเหมือนชีวิตจริงขนาดนั้นก็ได้ไง บางที เราเล่น The Sims เพื่อที่เราจะได้สร้างบ้านในฝันหรือมีชีวิตในฝัน ถ้าแบบเล่น The Sims มันต้องมานั่งเก็บเงินเก็บหอมรอมริบทีละบาทสองบาทอีก ต้องไปนั่งทำงานโหไม่ไม่ไม่เล่นดีกว่า แค่ชีวิตจริงก็เกินพอละ เราก็ ถูกไหม The Sims เราเล่นเราก็ต้องแบบในฝันในฝันอะไรไป Show Life of เบื่ออยากกลับไปเล่นโซเชียล ไม่ไม่เราต้องทำเราตั้งใจว่าเราจะทำเราต้องทำให้ครบเจ็ดวัน อย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมัน reflect อะไรกับชีวิตเราบ้าง เราจะได้แบบว่ามีผลการทดลองจากการทำสิ่งนี้ ถ้าเราทำไม่ครบมันก็ มันก็จะไม่ได้ทดลองขึ้นมาไง ไหนๆเราก็ทำทั้งทีแล้วเราก็ควรทำให้มันได้ผลทดลอง เราจะได้ไปเล่าให้คนอื่นฟังได้ว่าแบบ Social Detox เจ็ดวันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชีวิตมัน reflect อะไรบ้าง เนอะเล่นเกมก่อนละ เฮ้ย ตกใจ โตแม่งใหญ่ขึ้นเยอะเกิน จากอันเท่านี้แม่งพอใช้สูตรแม่งใหญ่อย่างนี้เลย ตกใจ เล่นเกมไปเล่นเกมมาก็คือจบ หิว ก็เลยขออีกมื้อ เอากล้องมันเป็นซูมอย่างงี้วะ ตอนเวลา สามทุ่มห้าสิบเจ็ดนาที ฉันบอกแล้วว่าคนทำ social detox อ่ะ มันว้าวุ่น งับ อืม เลิศ ยำยำยำโมแบบไม่ค่อยกลัวการกินดึกแล้วอะเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ลดน้ำหนักอะเรา maintain เพราะฉะนั้นกินได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะกินสเต็กอีกรอบหนึ่งเพราะว่าสเต็กเนื้อนี้ ถาดหนึ่งมันมีเนื้อมาสองชิ้น นะครับ ว้าว perfect perfect สุดๆ อุ้ยนี่มาก อืม เดี๋ยวกินกับผักสลัดดีกว่า บอกให้นะว่าอันนี้คือเนื้อที่นุ่มที่สุด
จริงเหรออ่า
ในล็อตที่เราซื้อมา
เอาเข้าปากเลยนะน้ำลายฝ่อออกมาเลย
นี่แล้วเป็น อันนี้เป็น balsamic ศรีราชา
โอ้
มี rocket สลัด มี ผัก butter แล้วก็มีส้ม แล้วก็มี spinach baby spinach คุณสามารถรับประทานได้เลย แล้วก็ราดด้วย balsamic sauce ด้วยหนูชิมแล้วให้คุณชิมก่อน
อืม
ให้คุณชิมก่อนให้คุณชิมก่อนกับผักกินกับผักด้วยแล้วก็ซอสที่ปรุงขึ้นมาให้จากคนที่เป็นภูมิแพ้แล้วไม่รู้รสชาติว่ารสชาติเป็นอย่างไร
ผมชิมไปแล้วตาคุณ
คุณลองชิมดูนะ มีส้มด้วยนะ
อืม อร่อยเกิน
จริงเหรอ
อืม อร่อย
สรุปนะคะทำ Social Detox ได้ สาม วันแล้วก็ fail <laughs> เพราะว่ามันต้องทำงานอยู่ดีบวกกับนิสัยหรือว่าไลฟ์สไตล์โมอาจจะเปลี่ยนไปแล้วไลฟ์สไตล์ของเราทุกคนมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว การใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีโซเชียลกลายเป็นเรื่องที่ฟังดูยาก แล้วพอทำจริงมันรู้สึกเบื่อมาก รู้สึก คิดถึงแบบอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ย คือโอเค การทำ Social Detox เจ็ดวันไม่เล่นโซเชียลเลยโมอาจจะไม่ complete แต่ว่า โมอะเลิกดู story มาเป็นเดือนแล้วค่ะ ก็คือไม่ค่อยได้ดู story ของคนอื่นเลย รู้สึกได้โฟกัสกับชีวิตตัวเองมากขึ้น แล้วก็เจอเพื่อนบ่อยขึ้น ทักไปคุยกับเพื่อนแบบส่วนตัวเยอะขึ้น ประหยัดเวลาชีวิตเยอะขึ้นมาก โมมีเวลาดูหนังเพิ่มขึ้น โมมีเวลานั่งทำงานเพิ่มขึ้น สำหรับใครที่อยากจะทำ social detox คือโมเข้าใจนะว่ามันมันอาจจะทำยากมากๆค่ะตอนนี้ อาจจะเริ่มจากการค่อยๆลดก่อนก็ได้ ลดเช่นอาจจะแบบพยายามดูวิดีโอสั้นให้น้อยกว่าเดิม พยายามดู story ให้น้อยกว่าเดิม ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ เพื่อเหมือนเป็นการดีท็อกซ์ตัวเอง ให้ตัวเองอ่ะได้โฟกัส กับตัวเองมากขึ้น ไม่เกินจริงนะ ลองไปเปิดในมือถือดูได้ว่าที่เราคิดว่าเราเล่นโซเชียลวันละแค่ไม่กี่ชั่วโมงอะในมือถือมันจะมี record บอกเลยว่า screen time ที่คุณใช้ในต่อวันอะมันคือวันละกี่ชั่วโมง ซึ่งโมอะตอนนี้โมลดเวลา screen time ลงมาได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ใช้โทรศัพท์ไม่เกินวันละห้าชั่วโมงนะตอนเนี้ยแปลว่าอะไร แปลว่าเราจะมีเวลาเพิ่มขึ้นอีกสิบกว่าชั่วโมงต่อวันในการโฟกัสกับงาน แล้วก็โฟกัสกับตัวเอง ได้คุยกับตัวเองมากขึ้น ได้ฟังตัวเองมากขึ้น แล้วก็ได้ทำกิจกรรมอื่นๆ ที่เป็นกิจกรรมในชีวิตจริงมากขึ้น ส่วนเวลาล้างจานก็ยังไม่ค่อยมีเหมือนเดิม เพราะว่าไม่ชอบล้างจานเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้แหละ อยากมาอัปเดตชีวิตเฉยๆ รู้สึกว่าอยากมีพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่เราสามารถพูดยาวๆคุยยาวๆได้ เพราะว่าถ้าทำคอนเทนต์เดี๋ยวนี้เขาก็จะแบบสั้นๆหนึ่งนาทีสองนาที ไม่มีโอกาสได้แบบมานั่งคุยกันยาวๆแบบนี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรอยากพูดคุย หรือว่าอยากแบบให้โมทำคอนเทนต์ต่างๆให้ดูแบบในหัวข้ออะไรเช่นแบบให้แชร์วิธีการใช้ชีวิตในตอนนี้หนึ่งวันโมกินอะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สำหรับการแชร์ริ่งจริงๆสำหรับโม ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่จ้ะ วันที่โลกต้องการ เพิ่งตกตะกอนแล้วก็เพิ่งได้รับความรู้เซตนี้มาในชีวิตแล้วรู้สึกว่าว้าวยูเลกามากแกลดน้ำหนักไปได้กี่โลกับเรื่อง
เออ
Glucose Spike
สิบโลครับ
เรื่องจริงปะ
เรื่องจริงในหนึ่งปีนะแบบไม่เร่งรีบด้วย
แล้ว แล้วก่อนหน้านี้ที่แบบพยายามแล้วแบบเรายังไม่เข้าใจเรื่องการกินที่แท้จริงอะ
เออ คือต้องบอกต้องบอกงี้เนี่ยคือเนี่ยลดน้ำหนักอ่ะหนึ่งปีใช่ปะ
เออ
หกเดือนแรกอ่ะเน้นแต่ออกกำลังกายแล้วก็ไม่คุมอาหารเลยเพราะว่ามันยังไม่เข้าใจเรื่อง
เพราะคิดว่าออกกำลังกายเพื่อกิน
ใช่
ได้เยอะๆชานมไข่มุกวันละสองแก้วกินได้ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวไปออกกำลังกายไปเอาออก
ใช่ตอนนั้นคิดอย่างนั้น เออก็ไปออกกำลังกายแต่พอหกเดือนหลังอ่ะมันลดแบบเร็วมาก คือมันแบ่งเลยอ่ะไอ้หกเดือนแรกมันลดแค่สองสามโลแต่หกเดือนหลังมันลดแบบหกเจ็ดโลอะไรอย่างเงี้ย
เออ เราเป็นเหมือนกันว่ะ
เพราะว่ากูกลัวสไปเว้ย
เชี่ยเราเป็นเหมือนกันว่ะ แกจำได้ไหมฉันก็เหมือนกันตอนลดน้ำหนักสามเดือนแรกแม่งโคตรทรมานอะ น้ำหนักแม่งไม่ลดเลยนะกู
เมื่อไหร่มึงจะลงวะ
กูอุตส่าห์แบบฝืนตัวเอง แบบของแกไปไปเวออกกำลังกายใช่ปะพยายามออกกำลังกายโคตรหนักแต่ฉันแบบพยายามกินแบบกินกิน
กินคลีน
clean มึงกูทำไม่ได้มันไม่มีความสุขเลยอะ
มันไม่ถูก
เออมันไม่ถูกมันไม่ถูกจริตเลยจนค้นพบว่าแบบเนี่ยของแกลดได้สิบโลเพราะว่าเรื่อง glucose spike ใช่ปะ
ใช่
มันคือภาวะน้ำตาลเหวี่ยง ผลตาลเหวี่ยงในที่นี้คือสมมติว่าร่างกายเราอะมี balance ค่าระดับน้ำตาลที่มันเหมาะสมทุกครั้งที่เรากินอะไรเข้าไปที่แบบมันมีน้ำตาลสูงๆอะไรเงี้ยร่างกายเราก็จะเร็วมากก็คือสารอาหารแรกที่ร่างกายดูดซึมคือน้ำตาล
อ่ะ เออ
ดูดซึมเข้าเส้นเลือด แล้วก็ค่าน้ำตาลในเลือดเราก็จะขึ้นเหวี่ยงขึ้นแบบนี้เว้ยพอมันขึ้นสูง ปุ๊บ
sugar craving
sugar craving มันก็จะร่วงลงมาต่ำแบบอย่างเร็วมากแล้วอยู่ใต้ใต้เส้น balance เนี่ยเหมือน roller coaster
รถไฟเหาะ
รถไฟเหาะ
ดรีมเวิลด์
และเมื่อไหร่ที่ระดับน้ำตาลแกต่ำกว่าค่ามาตรฐานอะแกจะรู้สึกหิว และแกก็จะรู้สึกกินเพิ่ม นี่เลยเป็นที่มาของคำว่า กินเท่าไหร่ก็รู้สึกไม่อิ่มชอบกินจุกจิก มันเกิดจากแค่เรื่องเดียวเลยเว้ยคือความเข้าใจแบบอย่างขนมปังอย่างเงี้ยถ้าเขามาเสิร์ฟก่อนอะ โมจะยังไม่กินเพราะว่าขนมปังเนี่ยมันทำจากแป้งแล้วก็น้ำตาลแล้วก็ไขมันต่างๆอะแต่ว่า carb เนี่ยมันเป็นหลักๆ พอกินเข้าไปแล้วอะร่างกายมันจะดูดซึมได้เร็วมาก มันมี trick แค่นิดเดียวเลยเว้ย
คือ
การทำให้ glucose spike มันไม่เหวี่ยงหรือว่ากราฟมันไม่ไม่ขึ้นสูงไม่ลงต่ำเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายอะดูดซึมน้ำตาลได้ยากกว่าเดิม trick คืออะไรรู้ป่ะ สมมติแกจะกินอันเนี้ยแกอัดไฟเบอร์เข้าไปก่อนสิ เพราะว่าไฟเบอร์มันต้องใช้เวลาในการย่อยหรือขมวดหรือการแบบกว่าจะดูดซึมได้ใช่ปะถ้าสมมติว่านี่คือกระเพาะเรา น้ำตาลหล่นลงไปปุ๊บ ร่างกายดูดซึมได้ทันทีเลย แต่ถ้าเราลองด้วยผักก่อน แล้วเราก็แบบขนมปัง แล้วก็แบบเออผักอะไรเงี้ย
เหมือนเป็นไส้
ร่างกายก็จะดูดซึมมาใช้ได้ยากขึ้น แล้วพอมาเขาไม่ได้ดูดซึมทีเดียวในปริมาณที่เยอะๆอะกราฟมันก็จะไม่ได้พุ่งขึ้นโด่งอย่างนี้ มันก็จะแบบ ค่อยๆ
ค่อยๆขึ้นค่อยๆลง
ซึ่งแกใช้แค่วิธีนี้ใช่ไหม คือกินผักทุกมื้อ กินผักก่อน ค่อยตามด้วยแป้ง
กินผักเป็นขนมเลย
เฮ้ยขนมปังไม่ใช่กินไม่ได้นะคะกินได้โมกินแต่ว่าแค่ลำดับการกินอาหารให้ถูกต้องเริ่มจากอะไรที่เป็นไฟเบอร์ก่อน
กินได้
ตามด้วยโปรตีน แล้วก็ลงท้ายด้วย carb ประมาณนี้
จำง่ายๆเลยแค่ไฟเบอร์กับโปรตีนก่อนแค่นั้น
อืม
ที่เหลือจะกินอะไรก็กิน
ถูกค่ะ